มะขามนะครับร้อยเก้าสิบบาทมาแล้วครับมีอยู่ หกตัวนะครับอ่ามีหกตัวนะครับ นั่นคือ ปูนิ่มทอดกรอบสองร้อยยี่สิบนะฮะ กุ้งซอสมะขามหกตัวร้อยเก้าสิบนะฮะ ต้มโค้งปลาสลิดก็ร้อยหกแล้วร้อยเจ็ดนะฮะประมาณนี้นะ หอยเชลล์ผัดชานะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับข้าวจานละยี่สิบแนะนำว่าถ้ากินน้อยสั่งเป็นจานหรือสั่งเป็นโถกินไม่หมดนะครับเพราะโถละร้อยครับผม น้ำก็ก็ขวดละสิบบาท ผมตอนนี้เราถึงร้านสตีฟแล้วนะครับอ่าคาเฟ่คูดนะครับผมนะฮะ อยู่ที่วัดเทวราชนะครับผมวัดเทวราชนะครับ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับร้านนี้คือไม่มีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกแค่แว็กแว็กแว็กอย่างเดียวภาษีอย่างเดียว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ไม่ไม่เสียค่ารูดนะครับผม จะเข้าเราจะเข้าไปกินกันแล้วครับอ่านี่นี่รูปภาพเชฟนะครับอ่าเขาบอก เครื่องแกงทำเองนะครับอ่านะฮะราคาไม่ถึงสามร้อยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเชฟ นี่ครัวคุณต๋อยนะครับ ทางเข้าเล่นลับหน่อยนะครับไปทางวัดเทวราชนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใครมาทางเรือนะฮะ ท่าเรือเทเวศนะครับเดินเลาะวัดก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องไปอ้อมหอแห่งชาติได้กิโลกว่านะครับผม เราอยู่บริเวณร้านแล้วนะครับ แต่ละ
ชื่อคุณอะไรครับ
แต่ร้านนี้จะต้องถอดรองเท้านะต้องถอดรองเท้านะครับ โอ้ร้านนี้สวยนะครับแต่มองข้างนอกธรรมดาเวลาอยู่บนเรือมองมาธรรมดานะครับ นี่ในร้านนะครับ อันนี้เรือเรือด่วนนะครับ น่าจะไปน่าจะไปจังหวัดนนท์น่ะนะคิดว่าไปจังหวัดนนท์นะฮะคือจะเทเวศไปจังหวัดนนท์นี่สิบหกบาทนะครับ แต่เราไม่ได้ลุกมุมนอกเราได้ ด้านในเพราะเราไม่ได้จองมานะครับร้านนี้ร้านไม่ใหญ่นะครับพื้นที่มีไม่เยอะแต่ แต่ช่วงนี้จะเต็มบ่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าใกล้ปีใหม่นะครับ แนนอยู่นี่เราอยู่ร้านอะไรเนี่ย สตีฟใช่ป่ะอ่าสตีฟคาอ่าคาเฟ่คูด ร้านนี้อาหารราคาก็ไม่แพงนะถือว่าย่อมเยานะครับอยู่ที่ปริมาณความอร่อยนะครับ คือบวกแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่แวกเองนะครับโอเครับได้บางร้านนี่ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเจ็ด บวกค่ารูดบัตรอีก นะฮะก็ถือว่าราคาย่อมเยาอยู่ที่ความอร่อยปริมาณแหละ นะฮะนี่อะไรเนี่ย กุ้งไข่อบชีสสองร้อยหกสิบบาทครับผม เมี่ยงคะน้านี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เนื้อแดดเดียวร้อยเก้าสิบ ปูนิ่มทอดกรอบนะครับแล้วก็ต้มโค้งปลาสลิดนะฮะอันนี้ สองร้อยยี่สิบนะครับ นี่ก็ต้มโคล้งปลาสลิดก็ ร้อยหกนะฮะร้อยร้อยหกสิบนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ ไอชานะ
หอยเชลล์ผัดฉ่า
หอยเชลล์ผัดชานะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่แล้วก็สั่งต่อคือ กุ้งซอสมะขามนะครับ รอเดี๋ยวเดี๋ยวรออาหารก่อนกินทีเดียวนะครับผม ซอสมะขามนะครับร้อยเก้าสิบบาทมาแล้วครับมีอยู่ หกตัวนะครับอ่ามีหกตัวนะครับ นั่นคือ ปูนิ่มทอดกรอบสองร้อยยี่สิบนะฮะ กุ้งซอสมะขามหกตัวร้อยเก้าสิบนะฮะ ต้มโค้งปลาสลิดก็ร้อยหกแล้วร้อยเจ็ดนะฮะประมาณนี้นะ หอยเชลล์ผัดชานะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับข้าวจานละยี่สิบแนะนำว่าถ้ากินน้อยสั่งเป็นจานแต่สั่งเป็นโถกินไม่หมดนะครับเพราะโถละร้อยครับผม น้ำก็ก็ขวดละสิบบาท ปูนิ่มทอดกรอบนะครับ อืมกรอบเลยครับ แนะนำว่าต้องใส่น้ำจิ้มหน่อยก็อร่อย ออกมันๆอ่ะ มันมัน หอยเจียวผัดฉ่าบ้างนะครับ ตัวอ้วนอ้วนอ้วน อู้มาอร่อยฮะ เราไม่เผ็ดไม่จี๊ดจ๊าดครับกำลังดี
ข้าว
ลองลองกุ้งบ้างนะกุ้ง กุ้งสามรส ลองดูครับ ตัวไม่ไม่เล็กนะไม่เล็ก น้องสามอร่อย ได้อยู่ครับ ลองเนื้อ ต้มโค้งใส่เห็ดนะครับเห็ด เหนียวนุ่มอืมโอเคพอแล้ว ต้องขายได้ใช่ไหม ตรงโค้งนะครับปลาสลิด อร่อยนะครับปลาสดกรอบ เดี๋ยวตากแดดดีอ่ะ ทอดดีด้วย เดี๋ยว สดทุกตัวนะครับผม น้ำปลามะนาวพริก เขาอร่อยอยู่ มีทรายนิดนึงมีทราย หอยเคยมีทรายหน่อยปุ๊บดี อืม ตัว ออกมันๆนี่ออกมันๆนะครับเนี่ยอุ้ยออกมันๆนะครับ ตัวก็ถึงดี ครึ่งตัวเนี่ย เราจะยังไม่จิ้มนะครับ น้ำจิ้มไม่ต้องนะครับเนี่ย มัน มันมันครับ
อยากไปทั้งคอเลย
มาเพื่อ ยืนยันอาหารทุกอย่างอร่อยนะครับไม่มีที่ตินะครับ นะฮะ ซอส กุ้งราดซอสนะครับก็คือซอสมะขามก็อร่อยนะฮะอร่อยไม่มีที่ติ อันนี้ก็ สดอร่อยแน่นกรอบๆมันๆนะฮะ ปลาสลิดก็หอมทอดกำลังดีกรอบกำลังดีนะฮะพ่อครัวเขาดีนะฮะ แต่หอยเชลล์ก็อร่อยนะฮะตินิดเดียวตัดขอตัดสิบคะแนนแล้วกัน ล้างไม่เกลี้ยงมันมีทรายอยู่สองสามเม็ด แล้วก็ทรายทะเลนี่แหละฮะ ตินิดเดียว ล้างล้างไม่เกลี้ยงทุกตัวล้างน้อยไปหน่อยแต่ภาพรวม คะแนนเต็มร้อย ให้เก้าสิบคะแนนแล้วกันนะฮะ ก็รับรองว่าเที่ยวหน้าจะมาอีกรอบนึง ในร้านนะครับตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงกว่าแล้วครับ น้องนี่กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อยังไม่หกโมงนะ ในในร้านสวยมากนะครับต้องบอกว่าอยู่นอกร้านอยู่บนเรือนะมองมาเห็นก็ ธรรมดาไม่คิดว่าจะสวย แต่เข้ามาต้องถอดรองเท้านะครับร้านนี้ก็คือ มีแค่แวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีบวกสิบ service ไม่มีไม่มีบวกค่ารูดนะครับแต่เงื่อนไขว่าต้อง แปดร้อยอย่างต่ำนะครับแล้วก็ถึงจะใช้สิทธิ์บัตรวีซ่ารูดได้ครับผม ร้านสตีฟนะฮะคาเฟ่ฟู้ดนี่สวยมากนะครับต้องบอกว่าสวยมากหวานฉ่ำเลยนะครับ ผมว่าใช้เขาเขาว่าหวานละลายเลยนะครับร้านนี้น่านั่งมานี่เหนื่อยนี่หายเหนื่อยเลยนะครับ เราอยู่ข้างนอกเราคิดว่า ธรรมดาไม่น่านั่ง โอ้พอเข้ามานี่ต้องแถวแค่ก็ทึ่งเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อาหารและความอร่อยแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้าง ร้านนี้สะอาดนะครับน่านั่งนะครับ คนเห็นคลิปนี้ตามมาดูได้นะครับเนี่ย ห้องน้ำก็สะอาดนะฮะ ในร้านนะดูไปก่อนโดยรอบนะครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วครับคนก็เริ่มเยอะตอนแรกมาห้าโมงกว่าๆนะครับยังไม่หกโมงดี ลูกค้ายังไม่เยอะมีไม่กี่โต๊ะนะครับยิ่งมืดคนยิ่งเยอะ เชิญเลยครับ ครับราคานะครับ หนึ่งพันกับห้าบาทนะครับผมนะฮะรวมแว็กแล้วนะครับ ถือว่า ราคาย่อมเยาครับผม